เอาเราพิซิตน้องโซตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับไปอยู่ในเกม White Noise ในตำนานแต่ว่าเป็นภาคแรกนะไม่ใช่ภาค2บีมึงจำภาค2ได้ไหมวะเพื่อนฮะ
เออ
ภาค2ที่เราเคยสยองขวัญกันแบบว่าโดนทีที่หูชาเลยแต่วันนี้นี่เป็นภาคแรกเขาเรียกว่าต้นฉบับไงพี่
อื
ก่อนจะไปเป็น White Noise 2เลยนะนี่คือภาคแรกเลยเบเกตมันไม่เคยเล่นด้วยทั้งภาค1ภาค2เอ้ยแต่ว่าภาค2เราเคลียร์กันไปแล้วใช่ไหมฮะ
ม ใช่เราเคลียร์แล้วเราชนะแล้ว
เราจำได้ว่าเราชนะแล้วเราก็ลบเกมมันทิ้งไปเลยวันนี้นี่กลับมาภาคแรกไม่รู้ว่าจะสยองแค่ไหนนะแต่ว่าก็อาจจะเด็กๆป่าวะพี่
เออ
อาจจะเด็กๆนะเพราะเราผ่าน Phasmophobia มาแล้วไงมันน่ากลัวแค่ไหนกันเดียววะ
โอ
ไหนดูขอดูด่านนี่เลือกดูด่านดิโอ้
้ โหมีเกาะ
โอ้ มีโบสถ์มีบังเกอร์51มีนี่เฮ้ย
มีโบสถ์ด้วย
โบสถ์ไหมกูว่ามันน่าจะปลอดภัยนะ
เฮ้ย ไอ้รูปปั้นหัว
เฮ้ยกูว่านี่แหละน่ากลัวที่สุดแล้วเว้ยอาจจะสยองขวัญดีนะนี่กด
เออ
spacebar start เลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว let's go
โอ้ระดับ normal โอ้
ฮึบ โอ้เปิดมาเล่นเลย
โอ้ โอ้เฮ้ยแล้วผมอยู่กับใครเอาอยู่คนเดียวเหรอ
นี่อยู่3 คน
สามคน
อ๋อ
3 คนไอ้นี่พี่เหรอ
เนี่ยพี่วิมผู้หญิง
ใช่
ไป let's go ภารกิจของเราก็คือต้องหานะแบบว่าบีหาแผ่นดิสป่ะ
ไม่รู้อะภาคหนึ่งไม่เคยเล่นอาจจะ
มันก็น่าจะอันเดียวกันแล้วเมื่อกี้มันขึ้นมา objective อะ
มันบอกให้หาเทปแบบมาเยอะ
อ๋อโอเค
ให้หาเทปเว้ยแล้วเมื่อกี้จะเดินนำกันเลยเหรอเอาไปเก็บไม่
โอ้
ไอ้นี่
กลัวผีไปเก็บเดินนำดิ
อันนี้คืออะไรตรงนี้มีอะไรด้วย
เอาไป
โอ้โห อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเสียงนี่แหละเสียงนี่แหละ
เฮ้ย
เออเนี่ยเหรอไอ้เทปมันใหญ่จังเลย
ใช่เลย
เฮ้ยมันแปะอย่างเงี้ย
ทำไมเทปมันใหญ่อย่างเงี้ย
นี่ไงได้แล้ว
<laughs> โคตรใหญ่เลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้าย
เฮ้ยมาแล้วข้างหลังพี่พี่ข้างหลังพี่
เฮ้ย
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 เฮ้ยเราต้องไฟส่องมันเราต้องไฟส่องมันจะไม่ผิดอ่ะ
โอเคโอเค
ต้อง
ไอ้เราต้องสลับ
สองมันสองมันสองมันโอ้ยกูโดนเด็กไอ้เอ้า
ไฟส่องมัน
อ้าว
เอาตายเลยเหรอไอ้พี่มันตายเลยเหรอเอาโดนเหรอ
เอาเรากลายเป็นวิญญาณเลย
เอากูตายเลยเอาโดนทีเดียวตายเลยมันกระโดดใส่กูตายเลย
ไม่ เขามองได้แต่ห้ามมองมากเกินไปอะ
อ๋อพี่จำไปภาค2แล้วภาค2คือถ้าเอาส่องไฟฉายใส่มันมันจะหายไปเว้ยอ๋อภาคที่กูเลยส่องไงไม่อยากจะเชื่อมาส่องใส่มันแล้วมันจะบลิงก์เข้ามาตรงหน้าเราอ๋อ
อ๋อ
คือห้ามมองมันเหรอ
เห็นมันบอกว่ามองได้แต่ถ้าเกิดมองมากเกินไปจะตายต้องมองต้องสลับกันมองเหรอเพื่อไม่ให้มันขยับเหรอ
โอ้ สลับกันมองไม่มันขยับโอ้
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจง่ายแหละจะเคลียร์นะเคลียร์แล้วก็แบบเลิกเกมนี้แล้วก็ลบมันทิ้งไปเลยไง
ตัวผมมีสมองถึงสองนะผมอาจจะมองผีได้นานที่สุดก็เลย
<laughs>
ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่กูเลือกสมองกู-2เหรอสมอง-2โง่ขนาดนั้นเลย
<laughs>
กูว่าเพื่อเป็นความที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เราจะ random ด่านไปเลย
โอ้
random ไปเลยไม่รู้ไม่ชี้ว่าด่านไหน
เราอยู่ไหน
ไอ้กูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงลมเราอยู่ในป่า
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้มาแล้ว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 หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา
โอ้หิมะตกด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้ไฟฉายเพื่อนเหมือนมีเหมือนไม่มีเลยเว้ยโอเคเราต้องหาสักทางแล้วไปตรงนี้ดีกว่า
ต้องตามเสียงเทปไปเหรอ
ใช่
ไอพี่เป็นตัวผู้ชายเหรอ
ไม่ดีเลย
แต่กูเป็นตัวแกะรอยเว้ย
เป็นตัวแกลอยจะอาจจะได้ยินเสียงไวกว่าคนอื่นนะหูไว
อาจจะหูไวตายไวนะ ตายก่อนไงเราต้องหาเทปทั้งหมด8 อันนะ8 อันเท่านั้นแค่8 อัน ไฟฉายเพื่อนมันไม่ช่วยเลย
โอ้มึงดูต้นไม้รูปมือดิ
ไหนโอ้
โอ้ เฮ้ยตรงนี้บ้านอาจจะมีนะแลนด์มาร์กไง
ต้นมือ
โอ้ที่นี่มีโอ้มีแม่น้ำด้วย
โอ้
ว้าว โอ้ยสามมือเลยพี่สามมือเลยเหรอชายคน
เดี๋ยว
โอ้
นี้อยู่ตรงหัวป่ะเทปอ่ะ
<laughs>
เอ้ยเจอละเจอละเจอหนึ่งละ
โอ้เยี่ยม
ผมไม่ยินเสียงเลยอ๋อดีแล้วโอเค
อ๋อที่เดิมเลยเหรอ
อันนี้มันด่านเดิมเลยนี่หว่า
เก็บปุ๊บมันจะมาเลยป่ะ
ไม่รู้
ใช่อาจจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ
ปิดไฟป่ะต้องปิดไฟป่ะ
ดูรอบตัวแบบ
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว หนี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 มาทางกูหนีมาทางกู
เดี๋ยวกูไปละกูวิ่งละ
อ๋อต้องวิ่งหนีต้องวิ่งหนีมันต้องวิ่งหนีมันโอเคโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละถอยมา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 วิ่งตามแสงไฟกันนะ
โอเค
โอเค
อย่าหลงนะห้ามหลงนะ เฮ้ยเฮ้ยมันมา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 
ไอ้โอ้ ไหนผมมองไม่เห็นเอ้ย มันปิ๊งแล้วอยู่ไหน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไอ้นู่นเห็นแล้วอยู่ด้านขวาผม
มันอยู่ด้านขวามันอยู่ด้านขวาถอยมาถอยมาถอยมา
จ้องหน้ามันอยู่สลับกันจ้อง
เฮ้ยเชี่ยตรงนี้มีโทเทมมันอะอะไรวะมันคืออะไรวะโทเทมเนี่ยมันถ้าเป็นในภาค2มันคือโทเทมที่เข้าไปแล้วเราจะกลัวแล้วผีมันจะเห็นเราเว้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่า
ไหน
อ๋อ
เข้าไป
โอเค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 
ถอยมาถอยมาถอยมาตัวเราจะกลัวเว้ย
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ
มันหายไปแล้ว
กลัวเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงหายใจ
โอ้
ใช้ได้เลยเนี่ยบรรยากาศที่ใช้ได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
นี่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 
อะไรกันอะไรขึ้นอ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าไม่เป็นไรมันจ้องไว้อยู่มันจ้องไว้อยู่ตัวมันจ้องแน่นอน
โอเคกูถอยมาแล้วกูถอยมาแล้ว
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันพามาตรงนี้
โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วนี่นี่นี่ตามมาตามมา ฮัลโหลโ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 ล
เฮ้ยตามตูดอยู่ตามตูดอยู่
ไงทีนี้เราไปกินตามตูดพี่เลยนะเกมเนี้ย
ผมตัวผมวิ่งไม่ได้ตัวผมโรคปอด
แล้ว <laughs> จะเลือกตัวหลอกปอบมาทำไมเล่า
สมองมันเยอะดิเหมือนเล่น Slender Man อยู่เลยให้ทาย
เออมันเล่น
เฮ้ย
โอ้โอ้
แต่เดิมไปไอ้เชี่ยเอ้ยตรงไหนวะเอ้ยอยู่
มังกร
ไอ้มังกร
ในป่ามังกรปะ
เฮ้ยเจอละเจอละกูได้ยินเสียง
ไอ้ดีเหมือนกันอยู่มังกรเลย
โอ้นี่ไงได้แล้ว2 อันโอ้สุดยอดนี่ไง
แต่มันต้องโผล่มาแน่ๆเลยมันรอกินใครสักคนอยู่
โอเค
เฮ้ยมันอาจจะเปลี่ยน pattern ป่ะ pattern การเดินอ่ะ
โอ
อาจจะ
้
เอออาจจะ
เออกูรู้แล้วมันต่างกันยังไงเราไม่มีเข็มทิศเหมือนภาคสองเว้ย
เออว่ะ
กลับไปไหมกลับไปทางโน้นไหม
หน้าจอสั่นๆอย่างนี้ไม่น่าจะดีนะ
ก็ได้นะได้หมดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ผมพยายามจ้องให้พวกพี่อยู่ตอนเท่าที่ผมจำได้ตอนที่พี่วิ่งหนี
แต่มันขยับเข้ามาเรื่อยๆนะเวลาเราไม่จ้องมันอะ
อ๋อทำไมจ้องมันจะขยับเข้ามาเรื่อยๆใช่ป่ะ
เฮ้ยถ้าจ้องเรานานไปเราก็ตาย
ผมพยายามจ้องให้พวกพี่รอดอยู่แล้วผมก็อยู่ข้างหลังคนเดียว
คือกูจำไม่ผิดอ่ะภาค2อ่ะเวลาเราเก็บเทปหมดปุ๊บเราต้องไปทำลายโทเทมไหมครบ 4-5 อันมั้งแล้วมันก็จะแพ้เว้ยเฮ้ยสุสาน
อ๋อ อ๋อมันต้องเก็บเทปให้หมดก่อนเราถึงจะทำ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนผมมองไม่เห็น
ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
อ๋อเห็นแล้วโอเคโอ้ผมจ้องมันอยู่จ้องมันอยู่
โอเคโอเคพอ
ไอ้หัวก็มัน
โอ้บ้าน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 
โอ้นี่อยู่ในนี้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 
หัวผม หัวผมมันจะระเบิด
โอเค3 อันแล้ว3 อันแล้ว3 อันแล้วเฮ้ยแต่เราเดินเจอเรื่อยๆเลยนะ
นั่นดิ
สุดยอดเลยว่ะ
ให้ไฟผมกระพริบ
เออว่ามันไอพี่มันมีแบตหมดนี่หว่าเกมเนี้ย
ไฟฉายมันก็พริบ
เฮ้ยแล้วเก็บต่อยังไงอะ
นั่นดิแย่ละ
แย่ละ
ไฟฉายผมเริ่มกระพริบไวขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะหมดแน่ๆเลย
โอ้นี่ไง
กูจ้องมันอยู่กูจ้องมันอยู่กูจ้องมันอยู่
นี่ไงมันมีทางบอกเนี่ยเราต้องไปฝั่งนี้นี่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 
ผมต้องดูตามป้ายเอาอย่างเดียวเหรอ
โอ้ยเชี่ยเฮ้ย
นี่เราต้องดูตามป้ายอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้โหแล้วป้ายแบบยึกยือมากอะ
โอ้โหด้านขวาผม
โอ้โอ้ไฟฉายไฟฉายอย่า
มันกระพริบเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วใกล้แล้วใกล้จะตายแล้ว
เออมันก็ขยับออกมาใกล้เราเรื่อยๆแล้วอะ
โอ้ยเชี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
<laughs>
โอ้นี่บ้าน เจอบ้านอีกแล้ว
อาจจะเจอเทปนะ
อาจจะเจอมันนะ
แต่เทปก็น้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเทปได้ยินเสียงเทป
มองรอบตัวแบบเผื่อมันอยู่แถวเลยแถวนี้
เสร็จแล้วละ
วีวอน
ว้าวว้าว นี่ไงเรียบร้อย
โอ้เสียงเพลงเปลี่ยนมีเสียงวุ้ง
โอ้เสียงเพลงเปลี่ยนด้วยเหรอ
เอาจริงแล้วเหรอ
ใช่มันเริ่มเอาจริงแล้วมันโมโหแล้ว
มันเปลี่ยนแพทเทิร์นปะวะ
นี่จะไม่มีถ่านไฟฉายหรืออะไรให้เก็บเลยเหรอวะ
อาจจะแค่กระพริบไปเฉยๆอาจจะไม่ดับเลย
เสียงอะไรวะ
พี่อยู่คนเดียวด้วยตอนนี้สวย
พี่มันเดินตามมาพี่
กูวิ่งมาละกูวิ่งมาละกูวิ่งมาละ
เฮ้ยรูปปั้นอยู่ข้างหน้าเดินไปแล้ว
นี่รูปอะไร
รอด้วย
มาดิมาดิไอ้เฮ้ยแม่งมองมาดิมองมาดิ
เอ๊ะ เห็นมองอยู่มองอยู่ผมจ้องไว้อยู่ ไง ใครก็ได้จ้องแทนผมดิจะเต็มแล้ว
จ้องละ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 
โอเคคือจ้องแล้วจ้องแล้ว
โอเคผมกลับไปจ้องใหม่แล้ว
แม่น้ำข้ามได้ป่าวะ
ลองดูอาจจะทำได้
โอ้ข้ามไม่ได้ข้ามแม่น้ำไม่ได้ห้ามเออ เฮ้ยมันตามหลังรัวๆเลย
เฮ้ยตรงนี้มีหินอยู่อ่ะเราลองเหยียบได้ไหม
เฮ้ยโอ้ข้ามได้โอ้โหข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยได้ข้ามได้ โอ้โห
โอ้โหมันดักข้างหน้าเลย
นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้จ้องไว้จ้องไว้จ้องต่อไป
จ้องแทนผมทีสมองมันจะระเบิดแล้ว
จ้องแล้ว
ต้องอยู่ตรงไปเดินนำไปเดินไป
หน้าจอผมมันซ่า
โอ้นี่กรุงโรมโบราณ
กูได้ยินเสียง
แต่ผมได้ยินเสียงกันอยู่
เฮ้ยเจอแล้ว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 
โอเคโอเคเก็บไปเลย
ในรูปปั้นหายอยู่ในรูปปั้นหายไปอีกแค่3 วันเอง
เฮ้ยเหมือนกับว่าเราสุ่มทางมาเจอเรื่อยๆเหมือนโชคชะตามันเป็นใจให้พวกเราอะพวกเรานี่มัน
อาจจะชนะนะ
อัจฉริยะด้านเกมผีจริงว่ะ จริงๆนะโอ้นี่มีป้ายข้างหน้าด้วยวีบอล
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้กังหันกังหันอาจจะเจออันนึง
ต้องมีแน่ๆ
โอ้
มีแน่ๆ
ไอ้รอมด้วยตัวผมเดินช้าโอเค
โอเคผีเจอวิทยุอีกแล้ว
เฮ้ยผีด้านขวาสมองผมจะเต็มแล้ว
โอเค
เฮ้ยสุดยอดแล้วเราเล่นโดนเล่นเราไม่ตายเลยเหรอ นี่มัน
ใช่
เป็นแค่ครั้งที่สองเองนะด้วยประสบการณ์ที่เราเล่นเกมผีมายาวนานทำให้เราไม่กลัวอะไรเลยไง
เรายังไม่รู้เลยถ้าเกิดกบครบเก็บครบ8แล้วมันจะได้อะไร
เออว่ะ
เราต้องทำอะไรต่อ
อันเก่านี่มันต้องเป็นดีโทเทมนะอาจจะต้องไล่ดีนะ
เฮ้ยขวา
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ซ้าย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 
โอ้ดูรูปปั้นดูนี่ดิว่าน่าเกลียดมากเลยอะกำลังกินน้ำฝนเหรอ
รูปปั้นมาเป็นก้ามเลยมาเป็นมัดๆเลย
มันคือรูปปั้นมันเว้ยไอ้พวกเนี้ย
เหรอ
คือรูปปั้นตัวมัน
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
เชี่ย ระยะประชิดเลย
เฮ้ยไปทางไหนกันกลับมา
ไม่ไม่รู้หน้าจอผมโคตรซ่าเลยมันกำลังตามตูดผมไปด้วย
เฮ้ยกูซามากมองไม่เห็นเลย
หน้าจอผมโคตรซ่ามันจะฆ่าผมแล้ว
โอ้มันมาแล้ว
โอ้ยมันเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้วมันจะตายแล้ว
เราลองใกล้รูปปั้นไหมรูปปั้นมีเยอะมากเลยอาจจะเจอนะ
เอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว
มองอยู่พี่มองอยู่พี่มองอยู่วิ่งไปวิ่งไป
ปอดผมระเบิดตัวผมไอแล้วปอดผมระเบิด
ว้า มันบอกหน้ากูเลยเหี้ย
ตายเลยเหรอ
ตายเลยมันมาบังหน้าเลย
แม่มึงโอ้แย่ละ
เรากำลังหมดแรงนี่พวกมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เห็นเห็นเป็นวิญญาณเลย
เห็น
โอเค
โอ้สุดโกงอะสุดโกงเหรอให้วิญญาณนำเหรอ
โอ้วิญญาณไม่กลัวอะไรเลยผีก็มองไม่เห็น
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่
วิญญาณมันสว่างมันสว่างขนาดไหนวะ
อ๋อ
เฮ้ยเชี่ย
พี่
สว่างมากๆอ่ะจอสว่างเลย
ข้างหลังมันข้างหลัง
ว้าว แม่งเอ้ย
มันกินผมไปแล้ว
โดนไปแล้ว
เอามึงกินเลยมึงแล้วเหรอ
เรียบร้อย มันกินไปแล้ว
โอ้แย่ละกูแย่ละ
ใหญ่มึงแย่แล้วบูม
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย
โดนกินไปเลย ไอ้ฟักกิ้งวอด้
ไอ้เอ ย
โอ้โหโคตรยากเลยอ่ะ
มันไม่บอกเราเลยว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้กูชนะก็อยู่ได้นานมาก
ไม่มีระยะเวลาการตายไล่เลี่ยเลย
อุ้ยเดินเป็นกิโลเลย เดินเป็นกิโลเลยให้ตายเถอะ
โอ้กรีดสามครั้ง
เฮ้ยเบเกต มึงจะกรีดเยอะเกินไปแล้วเพื่อน
เจอก็มันโผล่ใกล้ผมบ่อยมากเลย
เฮ้ยโอ้โหดู replay ว่ะ
เฮ้ย
ไหนขอดู replay ดิ
ไหนเราเดินโอ้
เฮ้ยเดินโอ้ยกล้าหาญมาก เฮ้ยเดินโคตรกล้าหาญเลยโอ้โหเฮ้ย map มันน่าจะโคตรกว้างเลยนะ
โอ้ดูแมปดิ ใช่ดูดิโคตรใหญ่เลยอะ
จริงนะ แต่อย่างน้อยเราก็ทำได้ดีมากแล้วนะใช่ไหม
ใช่
เราทำได้โคตรดีแล้วนะนี่เรากูไม่เคยเล่นเกมแล้วมีความกล้าขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
เราไม่ใช่ไปดูด้านซ้ายเลยไหม
โอเคพี่ติ้นเบรกเกมก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม White Noise ของเรานะจริงๆก็คือว่าอยากจะบอกภาค2น่ากลัวกว่านะพี่นะ
ใช่ครับของน่ากลัวกว่า
ภาค2 นี่แบบมีการ jump scare มีอะไรก็ไม่แปลกใจนะที่แบบว่าภาคแรกนี่ไปดูคำวิจารณ์นี่คำวิจารณ์มันได้แบบผสมกันนะรู้ป่ะ
ใช่ใช่
คำวิจารณ์แบบเป็นอะไรที่แบบแย่มากเลยก็ถือว่าเกมมันก็มีการตกใจอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเดิมๆนะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆกูแนะนำภาค2อะสุดยอดเลยเว้ย
ใช่ภาคสองเล่นง่ายด้วย
ภาค 2ก็สุดยอดเลยเรียกได้ว่ามันแบบมาแบบฮู้แฮ่ฮู้แฮ่เต็มหน้าตลอดเวลาเลย
โอ้ย
ก็สำหรับใครนะครับที่มากดแรกก็ใครบาบูมิติ้นแล้วก็เบเกตขอบุญขอบใจกับไป thank you นะจุดๆนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเกม No Man's Sky นะเดี๋ยวก็คงจะลงเป็นอาทิตย์หน้านะเพราะว่าอาทิตย์นี้นี่ไม่ว่างเนาะไม่ว่างที่จะ cast กันเรียกได้ว่าอยากจะ
โอ้
cast เลยที่มันแบบว่าไม่ใช่เป็นเกมเรื่องยาวๆเพราะว่า No Man's Sky นี่เวลา cast มันใช้เวลามันใช้พลังงานเยอะนะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เตรียมตัวไงคือเพื่อนๆไม่ว่างไงช่วงนี้เพื่อนๆนี่แบบว่าทำงานใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าฮะ
เพื่อนทำงานเบเกตนี่ก็มีอาชีพเสริมนะก็คือวิ่งยา
วิญญา
ช่วงนี้เบเกตไม่ได้เบเกตวิ่งยา
วิ่งยาวอ่ะ
วิญญาเฉยเลย
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้
บ๊ายบาย
บ๊าย
า
จ้า
บาย